ก็คือท้องนี้คือมายังไงคะวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมไหมคะ
ครับเหมือนเหมือนเดิมครับด้วยความที่มีตัวอ่อนอยู่แล้วครับ
อ่า อ
อื
ื
ม
ม
ก็เลยแบบว่าจัดตามจังหวะเวลาที่เหมาะสม
อ่า
ครับ
สายมูแน่นอนใช่ไหมคะ
กึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งครับพี่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องมูล้วนแต่แค่ว่าด้วยความที่ตอนนี้ลูกคนแรกของเราคือกราฟเนี่ยเขาประมาณสักสองขวบครึ่งแล้ว
<laughs>
อืม
แล้วเดี๋ยวพอช่วงประมาณสิงหา
เข้าโรงเรีย
เข้าโรงเรียนแล้วแบบคนสองมาต่อเราจะมีเวลาดูเขามากขึ้น
น
อ
ก็แบบผู้ใหญ่ก็บอกว่าเฮ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยทีเดียวไปเลยอย่าเว้นยาวอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบอ่ะตามนั้นแล้วบังเอิญว่าปีปีปีนี้เนี่ยเป็นปีมังกรพอดี
ืม อ่าอ่า อ่า
จังหวะมันก็เลยได้ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
อืมเพราะว่าอันนี้เขาก็จะคลอดสิ้นปี
เออข้อเดือนเจ็ด
พอดีไหมคะเอ้ยเดือนเจ็ดอ๋อกลาง
ค่ะ ไม่หักใกล้ๆพี่จิ๊บเลยใช่
ใกล้ๆเออ
ใกล้ๆกันอืม
ท้องนี้มันตื่นเต้นไหมคะหรือว่า มันรู้สึกยังไงคะเพราะท้องแรกเรายากมากอืม
คือท้องเนี้ย คือคือท้องเนี้ยเกลรู้สึกเกลชิลขึ้น
ค่ะ
คือเดินเหินเหมือนคนปกติมากขึ้นคำว่าคนปกติหมายความว่าตอนท้องแรกจะค่อยๆแบบค่อยๆย
เออ อ่า อ่าระวั
ยังมีความกลัว
ากอ่า
งระวังโอเค
อ่า
แต่พอท้องนี้ก็คือแบบว่าอ่ะ
อ่า
เรามีลูกผู้ชายเนอะคนแรกก็วิ่งก็อุ้มก็จับก็คือเลี้ยงตามแบบปกติเลยแต่อะก็อาจจะมีแบบว่า
ค่ะ อืม
ระวังบ้าง
อืม
แต่ว่าชิลขึ้นพอท้องแรก
พี่แมนยังไงคะดูแลเต็มที่ไหมคะพี่แมน
คือเอาจริงๆสำหรับท้องนี้เนี่ยต้อง เขาเก่งขึ้นมากครับด้วยความที่ท้องนี้มีปัจจัยเยอะ
ค่ะ มีประสบการณ์แล้ว เออ
ประสบการณ์ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เริ่มรู้สึกชิลขึ้น
เออ ค่ะ
นะครับแต่ประสบการณ์ก็บอกให้เขาอ่ะเหมือนแบบไม่ได้ซีเรียสจนเกินไปแล้วด้วยความที่เรามีลูกคนแรกด้วยบางทีเนี่ยลูกคนแรกก็ไม่เข้าใจเนาะ
อื ม อืม อ่า
ว่าทำไมแม่ไม่อุ้มเลยแม่ก็จะบอกไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยตอนเนี้ยแม่แบบ
อ๋อ มีน้องอื
มีน้องอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้
ม
เกลเองเนี่ยจะต้องแบบ balance เรื่องอารมณ์ได้ค่อนต้องแบบมากพอสมควรว่าเฮ้ยเราจะต้องเอาใจลูกคนแรกยังไงในขณะเดียวกันก็ต้องระวังลูกคนที่สองด้วย
อ๋อ อ่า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 
แล้วก็เรื่องของแบบ
ในช่วงแรกนะคะ
อ่า
อ่าแล้วก็แบบมีจังหวะเรื่องของการแพ้ท้องอยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับก็เป็นระยะระยะอยู่ตอนนี้แต่เขาก็เหมือนควบคุมได้เหมือนกัน
อ่าเอ้ย โอเคค่ะพี่เกลอธิบายน้องกราฟยังไงคะ <laughs> ว่าแบบโอ๊ยบางทีเขาไม่เข้าใจเนาะแม่มีน้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือตอนแรกอะอย่างที่เมื่อวันบางบางท่านก็อาจจะรู้แล้วว่าคือเกลอาจจะเริ่มอ่านอ่านหนังสือเริ่มจากอ่านหนังสือก่อนว่า
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
กราฟกำลังจะมีน้องนะกราฟไม่ได้เป็น
อ่า
แบบหมาหัวเน่านะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมี
อ่าอ่า
ครับ
หนังสือของเด็กที่เราคอยอ่านให้เขาตั้งแต่ตอนเขาขวบกว่าเราก็เริ่มอ่านแล้วคือเหมือนเราวางแผนค่อยๆแบบว่าใส่สมองลูกว่าลูกกำลังจะเป็นพี่นะอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วทีนี้พอเราแบบไปใส่ตัวอ่อนในช่วงนั้นเราก็แบบกราฟเนี่ยเดี๋ยวพอใกล้ถึงเราก็จะบอกว่ากราฟประมาณเก้าวันเนี่ยแม่อาจจะแบบ
อืม อืม เออ
อุ้มลูกไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่กอดลูกได้นะหอมลูกได้นะฟัดลูกได้ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเดินขึ้นบันไดอาจจะเดินมาส่งกราฟได้แค่ตอนนี้กับตอนนี้คือเหมือนอธิบายเขา
อืม อ่า อ่า ค่ะ
ในสิ่งที่เราจะทำในช่วงเก้าวันนั้น
อืม
แล้วพอแบบถ้าสมมติว่าแบบเออแม่ติดแม่จะรีบมาอุ้มกราฟทันทีเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรากลับมาปุ๊บเราก็อุ้มเขาหลังจากนั้นก็คืออุ้มเลย
ปกติ
ใช่ก็คือ
อืม
อืม
บอกความจริงกับกับเขาเราไม่รู้ว่าเขาอะเข้าใจไหมแต่เรารู้สึกว่า
อืม
เราไม่รู้เราจะโกหกไปเพื่ออะไรเราก็พูดกับเขาไปตรงๆเลย
อืม
เขามีมาคุยกับน้องไหมตอน
อืม
ม
นี้
เอีอ
เดี๋ยวไว้ตัดคลิปแล้วจะจะจะลงให้ดูคือเขาก็จะมาแบบ
เออ คุยกับพุงแม่
ใช่เขาก็จะมาแบบอืมอืมอืมแล้วเขาก็จะบอกว่า
อ่า
หิวไหม
เออ
กินอะไรหรือยัง
อ่า
แล้วก็ถามแล้วเราก็ถามกราฟว่ากราฟน้องตอบว่าอะไรแม่น้องหิว อ๋อเราเอายังไงดีอะลูกแม่ไปกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบแม่ไปกินอ๋อโอเคโอเคแล้วกราฟจะป้อนน้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะมาแบบเอาขนมมาจิ้มที่พุงเราบ้างอะไรบ้างแล้วเขาก็จะแบบ
เออ อืม อืม
อืม
ฝันดีแล้วก็จุ๊บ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 แล้วก็พี่แมนเขาจะทาครีมให้เราทุกวันตั้งแต่พอรู้ว่าเรามี
อ่า
baby
อ่า
เขาก็จะน่ารักมากคือกราฟก็มี baby ห้าคนแล้วเขาก็ถอดเสื้อเขาขึ้นมาใช่แล้วเขาก็แบบว่าทาให้กราฟก่อนพ่อทาให้กราฟก่อนเขาก็จะให้พ่อทาให้เขาแล้วก็พ่อก็จะมาทาให้เรา
เออแล้วก็โชว์พุงเออ เออ อ่า ค่ะ
อืม
เสร็จปุ๊บก็ทาขาทาขาให้ให้กราฟด้วยพ่อเขาก็จะทาพ่อก็จะ
อ่า
อืม
ทาให้แม่แล้วเขาก็จะมาช่วยทาด้วยอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งก็จะจุ๊บกันไปจุ๊บกันมาแล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็นอน
อืม อื
ผู้หญิง
ประมาณนั้น
ม
ผู้ชายอะคะคนนี้
โอ้
เออ
เกือบหลุดแล้ว
เออ
<laughs> เนี่ยแอบถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จิ๊บบอกก่อนเราค่อยตามอ่า
เอาอ่ะ
อ่าให้พี่จิ๊บบอกก่อนเลยเพราะว่าเขา
เออ
นำเราอยู่อาทิตย์หนึ่ง
เขานำเราไปอยู่สามสามอาทิตย์
อาสามอาทิตย์เหรอ
อ๋อ
ใช
อืมเห็นบ่อกว่าได้ของขวัญชุดใหญ่สามีจัดชุดใหญ่ให้ของขวัญ
ชิ้นใหญ่
ครับ
เป็นบ้านเนอะ
<laughs> ใช่ค่ะจริงๆเราก็วางแผนกันมาตั้งแต่เรามีลูกคนแรกว่าเฮ้ยพี่แมนเรามีลูกคนแรกแล้วเราจะมีคนที่สองไหมถ้าเรามีเนี่ยเราอาจจะต้องขยับขยายนะเพราะว่า
ครับ
อืม
บ้านหลังเนี้ยที่เราอยู่กันตอนแรกเรากะว่าเราจะไม่มีลูกเลยด้วยความที่ถูกฝังใจเรื่องค่ายพุทธบุตรต้องมีคนไปค่ายพุทธบุตรตอนม
อืม
สี่บ้างแหละ
เออ
แล้วเขาก็จะเปิดแบบว่าคลิปแม่คลอดลูกเราก็รู้สึกแบบ
อ๋อ
พี่แมนเกียวไม่เอาอะเกียวกลัวมันมันเป็นภาพที่แบบ
มันเจ็บมันเจ็บอ่า ดูน่ากลัวอ่ะ
ติดตามากดูน่ากลัวมากในในความคิดของเรานะวันนั้น
ค่ะ
แล้วพอเราแต่งงานไปอยู่กันไปเห็นคนนู้นมีครอบครัวคนนี้มีครอบครัวเอายังไงดีเอาไง
อืม
อืม
เอาไงก็สะกิดกันไปสะกิดกันมาอ่ะก็ได้น้องกราฟมา
อืม
อืม
แล้วเราก็แบบเออแต่บ้านเราที่เราทำเนี่ยไม่มีพื้นที่ของลูกเลยทุกอย่างคือห้อง
อืม
entertainer ของแม่กับพ่อล้วนๆห้องดูทีวีห้องออกกำลังกายชั้นนี้ต้อนรับเพื่อนชั้นนี้ทำครัวคือไม่มีห้องลูกเลยแม้แต่นิดหนึ่ง
อืม อืม
แล้วพอมีลูกยกโซฟาออกหมดเลยเป็นพื้นที่ลูกยาวกลายเป็นว่าเพื่อนมาตอนนี้ก็คือนั่งพื้น
อืม
อืม
แล้วก็นั่งเก้าอี้ลูกก็คือเก้าอี้ตัวเล็กๆแล้วก็นั่งกันอยู่แบบคนละมุมคนละมุมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า คือเหมือนแบบเพื่อนมาไม่ได้มาบ้านมาเหมือนเนอร์เซอรี่
<laughs> ใช่
อ๋อเลี้ยงเด็กช่วยกันเลี้ยง
ใช่
ใช
เด็ก
ประมาณนั้น
่ใช่ใช่ประมาณนั้นก็เลยแบบว่า
เลี้ยงลูกค่ะ ทำบ้าน
อ่ะโอเคงั้นเราก็
ขยาย
ค่อยๆเก็บเงินทำธุรกิจทำงานคือตอนนี้คือทำทุกอย่างเลยนะคะถ้าจะเห็นก็คือแบบทำทุกอย่างจริงๆก็
ค่ะ
บ้านใหม่
ทำทุกอย่างไปก็คือเก็บหอมรอมริบก็คือเอ้ยพี่แมนถึงเวลาที่เราพอจะมีอีกสักหลังหนึ่งตอนนี้แหละ
อืม อืม อืม
บอกจังหวะที่เออจังหวะคนที่สองที่เราวางแผนไว้ว่าจะมีในช่วงนี้พอดีลูกอีกคนแรกเข้าโรงเรียนพอดีอ่ะไป
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิบล้านเลยเนาะแถวย่านเดียวกันปะ
อืม
สายหนึ่งค่ะสายใกล้ใกล้เมืองมากขึ้นค่ะ
ใส่หนึ่งใส่หนึ่ง
อ่า
ใหญ่มากขึ้นมีพื้นที่มากขึ้น
ร้อยล้านนะคะ ร้อยล้านพี่แมนพยักหน้า
<laughs> ก็เกือบเกือบไหมไม่รู้ก็คุมคุม
ก็คุมคุมไว้ครับไม่
คุมคุมไว้
อยู่ค่ะ
อืม
คุมไว้ไม่ให้แตะร้อย
ใช่
ครับผมพยายามอยู่ค
ใช่ค่ะ
โอ้โห
รับ
จะอยู่ได้อยู่คือลูกคลอดก็ได้เข้าอยู่เลย
ค่ะ
น่าจะน่าจะลูกคลอดก่อนคิดว่าน่าจะประมาณแบบไม่ปลายปีก็คือต้นปีหน้าเลย
ปลายปีนะคิดว่าปลายปี
อื
ค่ะ
มอย่างนี้ก็คือพี่แมนก็คือทำงานเยอะกว่าเดิมพี่
ทำครับ
ทำทุกอย่างเลยค่ะ
เกลด้วย
ทำทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เช้า
เลย
เลย
จนถึงห้าทุ่ม
เออ
เอาจริงๆบางทีแบบทุกวันนี้เนาะนอกจากแบบเป็นวิทยากรเรื่องตัวเลขนะครับแล้วก็ตกเย็นนะบางทีก็ต้องมี
ค่ะ อืม
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดเออ
ในทุกแพลตฟอร์มเลย
เอ
<laughs> ต้อง
อ
บางที
ตกใจนะที่เห็นว่าอยู่ๆแบบว่ามาเป็นแม่ค้าด้วยคือตอนนี้คือ
ห้าบาทสิบบาทขายหมด
ทำทุกอย่าง
นะครับ
ค่ะ
ค่ะใช่
จัดหมดเลยทุกอย่างแล้วก็เมื่อวานก็
อ่า
มีธุรกิจหลายตัวใช่ค่ะ
เพิ่งเปิดตัวธุรกิจไปด้วยตัวใหม่ Product ตัวใหม่ด้วยแล้วก็
อืม อืม
โอ้เยอะมากครับแล้วก็เรื่องแบบมีนำเข้าจากจีนด้วย
อืม
ทำเยอะ
คอนแทคเลนส์อีก
คอนแทคเลนส์อีก
โอ้ยหลายอย่างเลยค่ะจะต้องฝากพี่ๆประชาสัมพันธ์
อืมอืม เออ
โอเค
แล้วก็ใครมีงานอะไรก็รับหมดทุกอย่างตอนนี้
เอออันนี้ก็คือเพื่อบ้านกับเพื่อลูก
ใช่ค่ะ
อื
อืม
มทั้งหมดเลยมีชื่อไว้ยังคะน้องน้องชัด
ใช่ อู้แอบถามอีกแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ยตั้งแต่เพศแล้วเนี่ยก็ชื่อค่อนข้างคิดยากเหมือนกันเพราะว่า
กอไก่ไหมคะหรือว่า
ใจอะอยากได้กอไก่
อืม
เออ
แล้วก็อยากได้อะไรที่มันเป็น
อยากได้กอไก่
อ๋อ
แบบว่าคณิตศาสตร์
อืม
ผมชอบตัวเลขไง
อย่างเช่นเกลคือมาจากสเกลใช่ไหมกราฟก็คือกราฟ
เออค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วก็อ้าวอีกคนนึงล่ะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อะไรดีพี่พี่ช่วยคิดหน่อย
เออ
ไม่เป็นไร
อาจจะฝากช่วยคิดหน่อย
กอไก่